ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจ็บปวดแล้วเจ็บปวดอีก คนแล้วคนเล่า ไม่ต่างกันเลย มีแต่ความเจ็บช้ำเสียใจ จนคุณเริ่มจะหมดศรัทธาในความรัก คุณจะไม่เชื่อแล้ว ว่าความรักที่ดีนั้นมีอยู่จริงๆ หรือคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่มีคู่ของคุณ ไม่มีความรักที่ดีรออยู่ข้างหน้า ใครที่กำลังเป็นอย่างนี้อยู่บ้าง คลิปนี้เป็นของคุณ ถ้าใครที่กำลังอยากรู้ว่าทำไมฉันถึงไม่เจอความรักที่ดีสักที หรืออยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่ความรักที่ดีจะเข้ามาถึงคุณ ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งใจในคลิปแรนดอมนี้นึกถึงตัวคุณเองค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงตัวคุณ และเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกัน ขอดูพลังงานก่อน ใบที่หนึ่ง ราชินีถือไม้เท้า Queen of Wands สำหรับ Queen of Wands แล้วเป็นไพ่ของการรอคอยความความโดดเดี่ยวความเงียบเหงานะ หรือว่าการที่คุณพยายามที่จะโฟกัสในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง The Fool ให้ชาวราศีธาตุไฟก่อนนะคะ The Hierophant ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สี่ดาบ ชาวราศีธาตุลมนะ เมถุนตุลกุม สี่ดาบเป็นไพ่ของการหยุดนิ่งหรือสร้างมีกำแพงนะ มหาเล็กถือดาบค่ะ ข่าวข่าวเกี่ยวกับเรื่องของความรัก หรือว่าข่าวข่าวหรือข้อความที่ฟังแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคนะคะ คิงถือเหรียญ ชาวราศีธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร Two of Swords สองดาบ มหาเล็กถือเหรียญ เจ็ดเหรียญ ราชินีถือดาบ ไพ่ปิดท้ายสำรับเป็นไพ่ The Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตา สำหรับคำถามนี้ แรนดอมนี้ที่ถามมาว่าคุณยังมีคู่ของคุณอยู่ไหม คุณมีโอกาสที่ได้เจอรักที่แท้จริงไหม มีใครรอคุณอยู่หรือเปล่า สำหรับคำตอบนั้นคุณยังมีคู่ของคุณอยู่นะคะ แต่ว่ามันยังไปไม่ตรงกับเส้นทางที่คุณจะต้องไปถึงจะได้พบเจอกงล้อโชคชะตาของคุณยังคงหมุนอยู่ คำอธิษฐานอ้อนวอนของคุณ หรือสิ่งที่คุณร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะสำเร็จผล ราชินีถือไม้เท้า บ่งบอกถึง คนที่มักจะทำอะไร ด้วยเหตุผล มากกว่าตามตามความรู้สึกของตัวเอง คุณเป็นคนที่เลือกที่จะทำอะไรตามความถูกต้องความเหมาะสม ก่อนที่จะทำตามใจตัวเอง คือทำเพื่อคนอื่นก่อนเพื่อตัวเอง คุณเป็นอย่างนี้เสมอ เวลาที่คุณจะไปซื้อของหรือคุณจะไปทำอะไรก็ตาม คุณจะนึกถึงคนอื่นก่อน แล้วนึกถึงตัวคุณเป็นคนสุดท้าย เมื่อคุณเป็นอย่างนี้ คุณจึงมีพฤติกรรมที่ลืมคนรักของคุณเช่นเดียวกัน อาจจะเป็นคนเย็นชาหรือเฉยเมย หรืออาจจะไม่ค่อยสนใจคนรักของคุณสักเท่าไหร่ในอดีตที่ผ่านมา คุณกำลังรู้สึกว่าคุณต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่สักที อยากจะเริ่มต้นใหม่แล้ว อยากจะไปต่อแล้ว อยากจะมีใครสักคนเข้ามาแล้ว และบางคนนะคะ ก็เป็นโสดอยู่นานแล้วด้วยนะ ส่วนบางคนอาจเจอกับรักต่างวัยนะคะ หรือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักคนยาก รักคนยาก คุณอยากเจอความรักที่เป็นความรักแบบผู้ใหญ่นะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป กลัวความหวือหวา กลัวความรักที่ฉาบฉวย คุณเป็นคนที่มีกำแพง กำแพงสูงมากเลย คุณอยู่กับความเจ็บปวด อยู่ในเซฟโซนของคุณ จน คุณมีความรู้สึกว่า คุณจะออกจากตรงนั้นไม่ได้อยู่แล้ว หรือในบางคนนะคะ ในบางคนที่กำลังมีความสัมพันธ์ที่แย่ หรือว่ามีปัญหากับคนรักของคุณ มีประเด็นกับคนรักของคุณ สำหรับไพ่ชุดนี้นะคะ บ่งบอกถึง มีการบล็อกการติดต่อกันไป ด้วยคำพูดแค่ไม่กี่คำ แล้วคุณก็ยังเต็มไปด้วยความสงสัยที่อยู่ในใจของคุณ ความอยากรู้เหตุผล อยากรู้อะไรต่างๆ ว่าทำไมถึงเงียบไปและหายไป คุณยังตามหาคำตอบนี้อยู่ คุณมีคนที่จะเข้ามาดูแลคุณนะคะ คิงถือเหรียญ เขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุดิน หรืออาจจะเป็นคนที่ สม่ำเสมอกับคุณอยู่ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณพบเจอแล้วก็ได้ จากไพ่ มีโอกาสที่จะพบเจอแล้วบ้างนะคะ เป็นบางคน แต่ว่าหรือบางคนอาจจะยังมาไม่ถึงก็ได้นะ คุณอาจจะยังไม่ได้เจอกับเขาก็ได้ แต่ที่แน่ๆล่ะ บุคลิกลักษณะของเขา ถ้าคุณเจอเขา เขาจะเป็นคนที่ชัดเจนค่ะ เขาจะกล้าชัดเจนกับคุณนะ หรือถ้าหากว่าใครบางคน หรือคนที่พบเจอกับคลิปนี้ คุณรอใครบางคนอยู่ คนที่คุณเคยบล็อกการติดต่อกันไปหรือห่างกันไป คนที่เคยเป็นคนดี คนหนึ่งสำหรับคุณ และมีบางอย่างที่ทำให้คุณต้องพลัดพรากจากกัน หรือต้องจบความสัมพันธ์ในครั้งที่แล้ว ก็เช่นเดียวกัน คนที่คุณแอบหวังแอบรออยู่นะ คนคนนั้นเป็นคู่ของคุณ เพียงแต่ว่าในครั้งหนึ่งนั้นน่ะ คุณเคยเป็นราชินีถือดาบนะ หรือว่าคุณอาจจะแสดงความไม่อ่อนโยนกับเขา จนความสัมพันธ์นั้นมันไปด้วยกันได้ไม่ดี หรือบางคนนะคะ อาจจะยังลังเลอยู่ค่ะนะ สองดาบ คุณยังลังเลอยู่ระหว่างว่าคุณจะเลือกเขา หรือว่าคุณจะเลือกจะรอใครไปข้างหน้าดี คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความพร้อมให้กับคุณ แต่คุณกลับมีความรู้สึกว่าเขามีบางอย่างที่ไม่เหมือนกับคุณ หรือคุณไม่ต้องการความต่างกันระหว่างคุณกับเขา คู่รักของคุณเป็นคู่ต่างนะคะ ไม่ใช่คู่ที่มีอะไรที่เหมือนเหมือนกัน แต่เป็นคู่ที่ support ซึ่งกันและกันนะ ต่างคนต่างเติมเต็มซึ่งกันและกัน เป็นในส่วนที่ขาด เพราะฉะนั้นคนรักของคุณเนี่ยจึงอาจจะไม่ใช่คนที่ถูกใจคุณทุกอย่าง บางคนอาจจะเป็นคนที่ตรงข้ามกับคุณด้วยซ้ำ แต่ว่าในการตรงข้ามนั้นต้องไม่ใช่เป็นการหักล้างกันหรือขัดแย้งกัน เป็นสิ่งที่คุณไม่มี และคุณก็เป็นในสิ่งที่เขาไม่มีเช่นเดียวกัน ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่ตามหาความรัก ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าทำไมเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณ ทำไมคุณถึงเจ็บปวดผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นเป็นเพราะการที่คุณเป็นราชินีถือดาบ ความกลัวที่อยู่ในใจคุณ ทำให้คุณไม่กล้าที่จะมองเขาด้วยหัวใจ หลายๆคนที่เข้ามามักจะติดกับกำแพงของคุณ ติดกับความหวาดระแวงของคุณ กับการที่คุณต้องการที่จ้องจ้องจับผิดจับพิรุธอยากจะรู้ทุกอย่าง จนทำให้เขารู้สึกอึดอัด นี่คือเหตุผลที่ทำให้ทำไมความเจ็บปวดถึงเกิดขึ้นกับคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณเหมือนพยายามที่จะเชื่อใจเขา แต่ลงเอยด้วยสุดท้ายมักจะถูกทำร้ายให้เจ็บช้ำน้ำใจ แต่ความจริงแล้วคุณไม่ได้เชื่อใจเขาเลย ตรงนี้ต้องแก้ไขนะคะ ต้องลองแก้ไข ต้องแก้ไขก่อน อย่างน้อยๆ เลือกก่อน เลือกก่อน ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คุณไม่กล้าไว้ใจ เขามีความน่าสงสัยเยอะแยะมากมาย คุณอย่าเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ รอ รอคนที่คุณรู้สึกว่าเขามีความชัดเจนกับคุณ นั่นแหละเป็นคู่ของคุณ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ
บางทีเราเจอความเสียใจ โชคชะตายังอยู่ไกล ที่มองเห็นในเส้นสาย คือเรื่องราวแห่งความเป็นจริง